สวัสดีครับวันนี้พบกับ บอนสีครูบ้านป่ากันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ บอนสีครูบ้านป่านะครับ ก็ จะมาแบ่งปัน ไม่ว่าจะเป็นชายชนหรือบอนสีตัวอื่นๆเทพๆก็มีนะครับ วันนี้พบกันตรงกับวันที่สิบสี่นะครับวันจันทร์ที่สิบสี่นะครับเดือนพฤศจิกายนหกห้านะครับ ซึ่งวันนี้ทางบอนสีของเราก็ มีแบ่งปันบอนสีสวยๆมากมายหลายตัวนะครับ ก็คอยติดตามชมกันต่อไปนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ สวยๆงามๆทั้งนั้นเลยนะครับผม เรามาเริ่มกันที่ ชายชนกันเลยนะครับ ชายชนตัวนี้เป็นชายชนที่ สายพันธุ์ แดงๆเตี้ยๆนะครับ แดงเตี้ยนะครับตัวนี้ หายากมากนะครับ วันนี้เราก็มาแบ่งปันกันถาดหนึ่งนะครับ ถาดหนึ่งก็มี สิบสองต้นนะครับตัวนี้ครับ ดูแต่ละหลอดสิครับ สวยงามมากเลยนะครับผม อีกหน่อยสีเขียวก็จะไม่มีนะครับดูสิครับ ชอบต้นไหนหยิบได้เลยนะครับ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ สามร้อยห้าสิบบาททุกกระถางเลยนะครับ แดงเตี้ยนะครับ หรือจะเป็นหรือจะเป็นพันก้านยาวนะครับ เราก็มีนะครับ นี่ครับสำหรับพันธุ์ทั่วไป เราก็มีนะครับแดงๆทั้งนั้นเลยนะครับผม แดงๆทั้งนั้นนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ เริ่มที่สองร้อยห้าสิบนะครับต้นใหญ่ต้นโตแล้วนะครับ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับโอ้ย นี่ครับ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับสำหรับชายชนตัวนี้นะครับ พันธุ์ทั่วไปนะครับ แล้วก็ยังมีไซส์โตขึ้นมานะครับ ไซส์โตตัวนี้ก็ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับแดงๆเลยนะครับผม นี่ครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ กระถางห้านิ้วนะครับ นี่ครับยิ่งต้นนี้ยิ่งโตเลยนะครับ สำหรับต้นนี้นะครับโอ้สูงมากเลยนะครับผม ต้นใหญ่มากครับ แต่ต้นนี้ถูกนะครับยิ่งโตยิ่งถูกใช่ไหมครับไม่ใช่นะครับอยู่ที่ความป้ายนะครับ ตัวนี้ก็สี่ร้อยห้าสิบพอนะครับต้นเบิ่มเลยนะครับผมโอ้ยเอาไปตั้งแม่ได้เลยนะครับ หรือจะเป็นต้นนี้ก็เหมือนกันนะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับมีหัวแล้วนะครับ ชายชนนะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทเองนะครับ ต้นใหญ่ๆนะครับ หรือว่าจะเป็นทางด้านรัตนสินเราก็มีนะครับ รัตนสิน ป้ายแดงๆเลยนะครับผมดูสิครับโอ้ย สีแดงจนแสบตาเลยนะครับผม นี่ครับมีสี่กระถางนะครับสองร้อยห้าสิบนะครับ สองร้อยห้าสิบทุกกระถางเลยครับรัตนสินนะครับ หรือว่าจะเป็นทางด้านสิริพรนะครับสิริพรเนี่ยครับ สิริพรก็มาแบ่งปันที่สามไซส์สามกระถางนะครับ สำหรับไซส์นี้นะครับ โอ้ย แดงแป๊ดแดงแป๊ดเลยนะครับผม หายากจัง นี่นะครับวันนี้มาแบ่งปันที่สามกระถางนะครับ เริ่มที่สามร้อยห้าสิบนะครับสามร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบต้นใหญ่ๆเลยนะครับผม เมื่อก่อนนี้ ไม่โตขนาดนี้นะครับสามร้อยห้าสิบ วันนี้พิเศษให้ครับสามร้อยห้าสิบต้นนี้เลยครับ และต่อมาก็จะเป็นไซส์โตขึ้นมานะครับ สี่ร้อยห้าสิบนะครับโอ้ยต้นนี้ ต้นโตแล้วนะครับ สี่ร้อยห้าสิบครับหรือจะเป็นอ่า ไซส์ตั้งแม่นะครับ หลอดกำลังขึ้นนะครับหลอดใหม่กำลังขึ้นนะครับ ไซส์ตั้งแม่ตัวนี้ก็ ห้าร้อยห้าสิบบาทพอนะครับตัวนี้ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับสำหรับสิริพรนะครับ สิริพรห้าร้อยห้าสิบนะครับต้นใหญ่นะครับ เอ่อต่อไปก็จะเป็นนี้ครับ ศิลาเพชรนะครับศิลาเพชรไม้ชนะเลิศการประกวดแทบทุกเวทีนะครับศิลาเพชรนะครับ ศิลาเพชรสวยๆเลยนะครับผม ต้นนี้ก็ หกร้อยห้าสิบบาทนะครับ หกร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะครับต้นใหญ่ๆเลยนะครับผม หกร้อยห้าสิบบาทนะครับ หรือจะมีต้นเล็กนะครับ นี่ครับสำหรับ ศิลาเพชรต้นเล็กนะครับ ต้นนี้มีป้ายด้วยนะครับผม มีป้ายมีป้ายครับ ศิลาเพชรต้นนี้ สามร้อยเก้าสิบบาทพอนะครับสามร้อยเก้าสิบบาทนะครับ สวยนะครับ ต้นนี้ มีติดด่างด้วยนะครับ ติดป้ายด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูแม่กันเลยนะครับ นี่นะครับสำหรับแม่ศิลาเพชรนะครับ ดูสิครับว่าเขาสวยงามแค่ไหนครับศิลาเพชรนะครับ ต้นใหญ่ใบโตก้านแข็งแรงนะครับสำหรับศิลาเพชร โอ้ดูใบนี้ครับแดงแป๊ดแดงแป๊ดเลยนะครับ นี่คือแม่เขานะครับศิลาเพชรนะครับ สำหรับท่านใดที่ยังไม่มีก็จับจองมองหากันได้เลยนะครับผมวันนี้พบกับเจ้าของสวนกันเลยนะครับ คุณครูอรนุชนะครับ หรือว่าครูอ้อยนะครับ
ครูอ้อยค่ะ
วันนี้เขาจะเป็นพิธีกรเองนะครับอุ้ย
ฮะ
เขาอยากจะพูดใช่ไหมครับพูดเป็นไหม
ดีใช่ไหม ไม่เป็นค่ะ
ไม่เป็นก็ต้องเป็นเนาะ
เป็นแต่สอนเด็กนักเรียน
อืมไหนลองดูสิ ต่อไปนะครับก็เป็นไม้เทพอีกตัวหนึ่งนะครับ ไม้เทพตัวนี้ก็เป็น
มณีเมขลา
มณีเมขลาครับโอ้ยดูสิครับ ป้ายสวยเลยนะครับแดงแดง แดงแดง เหมือนแบงค์อะไรดี
แบงค์ร้อย
สีแดงเหมือนแบงค์ร้อยนะครับแต่เราไม่ขายแบงค์ร้อยนะครับ เราขายแพงกว่าร้อยนะครับ <laughs> บอกไว้ก่อนครับ แต่ไม่ได้แพงเหมือนคนอื่นนะครับ มณีเมขลาตัวนี้ขายถูกกว่าคนอื่นครับ
เท่าไหร่คะ
รับไปเลยครับ สามพันห้าร้อย บาทพอนะครับ สามพันห้าร้อย บาทสำหรับมณีเมขลาหาที่ไหนได้ครับ
สวยมากเลย
สวยมาก เดี๋ยวจะขึ้นแม่เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวจะขึ้นอีกต้นโชว์นะครับ สวยแยงแดงแดงสวยสวยแดงแยงตา ต่อไปก็จะเป็น สาวอะไรนะ
สาวนครชัยศรีค่ะ
สาวนครชัยศรีวันนี้มีสองกระถางเทพๆเลยนะครับผม สาวนครชัยศรีตัวนี้ก็ ไม้แยกหน่อมานะครับหลอดใหม่ขึ้นมาใสปิ้งเลยนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทพอนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็ยังมีต้นเทพๆอีกต้นหนึ่งนะครับดูสิครับ ดูหลอดใหม่เขานะครับเอ้ยไม่ใช่ใบใหม่ที่ออกมาเป็นสีทองนะครับ สีทองก็จะมีหลายสีเลยนะครับผมเขียวเหลืองแดงขาวนะครับโอ้มาครบเลยนะครับ ดีไม่มาสิบสองสีนะครับ สาวนครชัยศรีต้นนี้ก็ สองพัน สามร้อยห้าสิบ บาทพอนะครับ สองพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับสำหรับต้นนี้นะครับแยกหน่อทั้งคู่นะครับ สวยงามมากครับต้นนี้ ต่อไปก็จะเป็น นี่นะครับชมพูทวีปนะครับ ชมพูทวีปนะครับ
ครับอยู่
ใบฮับฮับแดงๆดูหลอดใหม่นะครับโอ้ สามร้อยเก้าสิบบาทนะครับสามร้อยเก้าสิบบาทพอนะครับ ต่อไปก็จะเป็น
มณี
มณี
มณีจันทร์มณีจันทร์
มณีจันทร์นะครับ มณีจันทร์นะครับกระถางนี้ดูสิครับ
สวยมากเลย
เหมือนมงคลปฐมเลยนะครับคล้ายมากเลย สวยครับ
ไม้แยกหนอนะคะไม้แยกหนอ
มัน ไม้แยกหน่อมณีจันทร์กระถางนี้นะครับ แปดร้อยห้าสิบบาทนะครับแปดร้อยห้าสิบบาทพอนะครับไม้แยกหน่อนะครับ หรือว่าจะเป็น <laughs> บางคนอาจจะกำลังตามหานะครับ สำหรับ สาว เรนูนครนะครับอุ้ยไม่ใช่สาวนะครับเรนูนคร เรนูนครนะครับ สวยๆนะครับเนี่ยนะครับใบนี้เริ่มมาแล้วนะครับ ไม่ใช่เมืองเกาะเกร็ดนะครับ เป็น เรนูนคร
เรณูนคร
ถิ่นนี้ช่างมีมนต์ขลังสวยๆเก็บไปตั้งแม่ได้เลยนะครับ ต้นนี้ หนึ่งพันสองร้อย บาทพอนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับสำหรับ เรนูนครกระถางนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นทางด้าน นพเก้านะครับนพเก้าหน้าสวยนะครับ
อืมหน้าชมพูหน้าสวยมาก
หน้าสวยๆนะครับ ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับกระถางนี้ห้าร้อยห้าสิบ บาทพอนะครับ หรือว่า ต่อไปก็จะเป็น ไม้ที่หายากอีกตัวนึงครับมณีสัตบันนะครับ มณีสัตบันเป็นไม้ป้ายนะครับ สวยๆนะครับดูใบใหม่ของเขานะครับชมพูแป้นออกมาแล้วนะครับ จะมีหลายสีนะครับตัวนี้ วันนี้มีสองกระถางนะครับ นี่ครับมีสองกระถางนะครับ มณีสัตบัน เนี่ย หลอดนี้กำลังชมพูออกมาแล้วนะครับ กระถางนี้ก็ หกร้อยห้าสิบ บาทนะครับหกร้อยห้าสิบ บาท สำหรับกระถางนี้ก็ นี่ครับโตเท่ากันนะครับ ห้าร้อยห้าสิบ บาทพอนะครับห้าร้อยห้าสิบ บาท มณีสัตบันนะครับ ต่อไปก็จะเป็น ม้าแก้วนะครับม้าแก้ว ป้ายสวยๆเลยนะครับม้าแก้วกระถางนี้นะครับ ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับม้าแก้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็น ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ ร่ำรวย สวยๆเลยนะครับ กระถางนี้ก็ หกร้อยห้าสิบ บาทนะครับร่ำรวยนะครับ หรือว่าจะเป็น รัตนรุ่งเรืองนะครับแดงๆฮับๆนะครับ รัตนรุ่งเรืองนะครับ นี่ครับ สวยมากเลยนะครับ รัตนรุ่งเรืองต้นนี้นะครับ หนึ่งพัน แปดร้อย บาทนะครับ ไม่ขายนะครับ หนึ่งพัน ห้าร้อย บาทพอนะครับ สำหรับต้นนี้นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ต่อไปก็จะเป็นชินบัญชรนะครับ ชินบัญชร กระถางนี้นะครับ สี่ร้อยห้าสิบ บาทพอนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ บาท นี่ครับต่อไปก็จะเป็น มงคลสยามนะครับ มงคลสยามแดงๆฮับๆเลยนะครับดูหลอดใหม่เข้ามาแป้นเลยนะครับผม สำหรับกระถางนี้ก็ แปดร้อย บาทนะครับมงคลสยามนะครับ ต่อไปก็จะเป็น เอ่อ
มันมีล้อมเพชรแผง
ต้นนี้มณีล้อมเพชรนะครับมณีล้อมเพชรนะครับ แต่เขาป้ายนะครับ ป้ายยังไม่ชัดเจนนะครับตัวนี้ดูสิครับ สวยมากครับ ต้นนี้ก็เก้าร้อยห้าสิบ บาทพอนะครับ ต่อไปป้ายแน่นอนครับ นี่หลอดใหม่ของเขาก็กำลังมานะครับ ต่อไปก็จะเป็น
ได้มาใบเดียว
ต่อไปก็จะเป็นทรัพย์เจริญนะครับ ทรัพย์เจริญไม้แยกหน่อนะครับกระถางนี้นะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ ขายถูกๆนะครับห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อไปก็จะเป็นมณีวาสนานะครับ สวยๆปลายสวยๆนะครับมณีวาสนากระถางนี้นะครับ แปดร้อยห้าสิบบาทนะครับมณีวาสนานะครับ ไม้ราคาแพงๆนะครับตอนนี้ ขายถูกนะครับแปดร้อยห้าสิบบาทพอนะครับ หรือว่าจะเป็นทางด้าน มณีล้อมเพชรอีกต้นหนึ่งนะครับมณีล้อมเพชรสวยๆนะครับ
ป้ายมาแล้วอย่างสวยเลย
นี่พอ แสงออกมาถ่ายไม่สวยเลยครับทีนี้ ตัวนี้ก็ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทพอนะครับมณีล้อมเพชร ต่อไปก็จะเป็น ยอดมงกุฎนะครับยอดมงกุฎ สวยๆด่างๆฮับๆนะครับยอดมงกุฎต้นนี้นะครับ หกร้อยห้าสิบบาทนะครับ หกร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อไปก็จะเป็น นี่นะครับธาตุบางแก้วนะครับป้ายสวยๆเอ้ยไม่ใช่หน้าแดงๆนะครับ หน้าสวยนะครับตัวนี้ธาตุบางแก้วกระถางนี้นะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับธาตุบางแก้วนะครับ สวยมากครับ ต่อไปก็จะเป็น ดารานพรัตน์นะครับดูหลอดใหม่นะครับสวยมากครับ นี่ครับเห็นสีขาวแวบๆอยู่หลอดนั้นนะครับ นี่ครับ สวยครับต้นนี้ เมื่อก่อนราคาแพงนะครับตามหากันนะครับ เดี๋ยวนี้ขายไม่แพงแล้วนะครับสำหรับดารานพรัตน์ ต้นนี้ก็ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทพอนะครับ หรือว่าจะเป็นไซส์โตขึ้นมานะครับ ไซส์โตดูสิครับดูป้ายเขาป้ายมาเต็ด ใบแรกเลยนะครับสำหรับต้นนี้นะครับ ไซส์โตตัวนี้ก็ หนึ่งพัน เจ็ดร้อย บาทพอนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับต้นใหญ่แล้วนะครับต้นนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ นี่ครับดูสิครับ ไปสวยๆฮับๆเลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็น นี่ครับ อสงไขยนะครับ อสงไขยหลอดนี้ครับกำลังขึ้นนะครับ ไซส์ตั้งแม่เลยนะครับผมตัวนี้ต้นใหญ่ใบโตนะครับ เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับอสงไขยนะครับ หรือว่าจะเป็นทางด้าน เทพสายรุ้งนะครับ เทพสายรุ้งนะครับดูสิครับ ป้ายสวยนะครับดูหลอดใหม่นะครับ เทพสายรุ้งกระถางนี้นะครับ แปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แปดร้อยห้าสิบ บาทพอนะครับ สวยๆเลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็น นี่ครับ เทพอักษรานะครับเทพอักษราสวยๆนะครับ สำหรับเทพอักษราต้นนี้นะครับ จับไปตั้งแม่ได้เลยนะครับ นี่ก็ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทพอนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อไปก็จะเป็น กระบี่ในร้อยนะครับกระบี่ในร้อยนะครับไม้แยกหน่อมานะครับต้นนี้ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ หรือว่าจะเป็นทางด้านนางรากสดนะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่มีนะครับ ต้นนี้แจ่มสุดเลยนะครับผมดูสีเขานะครับ แดงแป๊ด ป้ายสวยมากเลยนะครับ นางรากสดตัวนี้ก็ สี่ร้อยบาทนะครับ สี่ร้อยบาทพอนะครับ สำหรับกระถางนี้นะครับ กระถางนี้ก็โอ้โตมากครับต้นนี้สวยมากครับ หกร้อยห้าสิบบาทนะครับ หกร้อยห้าสิบบาทนะครับสำหรับนางรากสดนะครับ แล้วก็ยังมีนางรากสดอีกกระถางหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็โตมากครับตัวนี้ หกร้อยห้าสิบบาทนะครับ นางรากสดนะครับหกร้อยห้าสิบบาทพอนะครับ ต่อไปก็จะเป็นนี่นะครับ พรสวรรค์นะครับ พรสวรรค์ดูหลอดใหม่กำลังขึ้นนะครับ พรสวรรค์นะครับ สีชมพูสีบานเย็นนะครับ แป๊ดๆเลยนะครับ สำหรับกระถางนี้ก็ หกร้อยห้าสิบบาทนะครับ พรสวรรค์นะครับหกร้อยห้าสิบบาท ต่อไปก็จะเป็น นี่ครับสวยครับเจ้าสาวนะครับเจ้าสาวแสนสวยนะครับ หลอดใหม่กำลังขึ้นนะครับ ดูใบนี้โอ้โหป้ายสวยนะครับ เจ้าสาวกระถางนี้นะครับ แปดร้อยห้าสิบบาทพอนะครับแปดร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อไปนะครับเป็นลิงน้อยสวยๆนะครับน่ารักน่ารักนะครับ นี่ครับ ป้ายดีนะครับสำหรับกระถางนี้แยกหน่อนะครับ สำหรับ กระถางนี้นะครับ หนึ่งพัน เก้าร้อย บาทพอนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ วันนี้ลดราคานะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทพอนะครับ หลอดสวยๆเลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเออไซส์ตั้งแม่นะครับดูสิครับดูหลอดใหม่นะครับ โอ้หลอดใหม่ก็ป้ายสวยนะครับ จัมโบ้จัมโบ้เลยนะครับกระถางนี้นะครับดูสิครับ ดูความสวยงามเขานะครับสำหรับ หนุมานประสานกายนะครับ สองพันห้าร้อย บาทพอนะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับต้นใหญ่ใบโตเลยนะครับผมดูสิครับโอ้ จับไปตั้งแม่เลยนะครับอีกไม่นานก็ได้ผ่าหัวแล้วครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ อ่ามาทางนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นนี้ครับโอ้โหโชคเก้าชั้นนะครับ หลายชั้นมากนะครับ หลอดใหม่กำลังขึ้นนะครับโชคเก้าชั้น ด่างสวยๆนะครับ กระถางนี้ หนึ่งพันสองร้อย บาท หนึ่งพันสองร้อย บาทพอนะครับ โชคเก้าชั้นนะครับ ต่อไปก็จะเป็นนี้ครับ เสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะครับกระถางนี้ก็ แปดร้อย บาทพอนะครับต้นใหญ่ใบโตแล้วนะครับดูป้ายสวยๆเลยนะครับผม แปดร้อย บาทพอนะครับแปดร้อย บาทดูสิครับ สวยมากครับ ป้ายทุกใบสวยทุกใบครับ ต่อไปก็จะเป็น นี่ครับหูช้างด่างเหลืองนะครับเหลืองจริงๆครับด่างจริงๆสวยๆครับต้นนี้ แปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แปดร้อยห้าสิบ บาทโอ้โห แต่ไปตั้งแม่เลยนะครับต้นนี้สวยจัด แปดร้อย บาทพอนะครับ ต่อไปก็จะเป็นแอ อันนี้สีเบญจรงค์ไทยนะครับ สีเบญจรงค์ไทยนะครับไม่ใช่จีนนะครับไทยล้วนๆไทยแท้ครับ กระถางนี้นะครับ สี่ร้อยห้าสิบ บาทพอนะครับสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับต้นใหญ่ๆกันเลย หรือว่าจะเป็นทางด้านหัวใจมังกรนะครับหัวใจมังกรก็สวยนะครับ โตมานี้สีแดงแป๊ดแป๊ดเลยนะครับรูปหัวใจ หัวใจเลยแหละ แยกหน่อทุกต้นเลยนะครับผม ต้นนี้ก็ สี่ร้อย บาทพอนะครับ หรือจะเป็น ต้นใหญ่ๆโอ้ยสูงมากครับสูงเลยเขานะครับต้นนี้ แยกมาตอนโตนะครับ ต้นใหญ่ใบโตนะครับต้นนี้ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับโอ้โหค่าส่งไม่ต้องพูดถึงนะครับ เพราะมันแพงอยู่แล้วครับแต่ว่าผมรวมส่งนะครับ ห้าร้อยห้าสิบ บาทพอนะครับ หัวใจมังกรนะครับ หรือว่าจะเป็น ทิพวารีสวยๆนะครับทิพวารีดูหลอดใหม่นะครับ อ่ามีสีขาวแต้มๆตรงปลายด้วยนะครับ เอ๊ะหรือว่าจะเป็น ปลายเป็นดาราเนี่ย ก็ไม่เป็นไรครับ ทิพวารีก็แล้วกันครับสวยๆนะครับ เอาไปตั้งโชว์ได้เลยนะครับ ไม้ไม่ป้ายก็สวยนะครับ ตั้งโชว์ได้เลยครับไม้ก้านแข็งนะครับพวกนี้ทิพทิพวารีนะครับ แผงมาจากดารานพรัตน์นั่นแหละครับ สี่ร้อย บาทพอนะครับกระถางนี้กระถางโตๆเลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นหลวงราชเสน่หานะครับ หลวงราชเสน่หาเมื่อก่อนนี่โอ้ยหากันจังครับ แต่เดี๋ยวนี้ก็ขายถูกๆครับ สองร้อยห้าสิบ บาทพอนะครับสองกระถางครับสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ต่อไปก็จะเป็น เทพ ประสิทธิ์นะครับเทพประสิทธิ์ เขาบอกเทพประสิทธิ์นะครับบอนแข้งสวยๆนะครับ สวยมากมายครับ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับสามร้อยห้าสิบบาทเทพประสิทธิ์นะครับ สวยๆเลยนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นอุ้ยธาตุบางแก้วแม่พันธุ์นะครับแม่พันธุ์ธาตุบางแก้ว ดูใบสิครับอืมมีตั้งแต่ ใบแรกยันใบสุดท้ายเลยครับดูหลอดใหม่โอ้ใหญ่โตมโหฬารครับ กระถางนี้ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับโอ้ย เอาไปผ่าได้เลยนะครับเนี่ย หนึ่งพันสองร้อย บาทเองครับ ต่อไปก็จะเป็นนี่ครับ เบญจรงค์น้ำทองนะครับเบญจรงค์น้ำทองกระถางนี้นะครับ นี่ครับ สวยๆนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทครับเบญจรงค์น้ำทองต้นใหญ่ๆเลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นนี่ครับ อุ้ย นำโชคครับนำโชคสวยๆนะครับ นำโชคกระถางนี้ครับ แปดร้อย บาทพอนะครับ โอ้ต้นใหญ่มากครับแปดร้อย บาท ต่อไปก็จะเป็นณเมืองนนท์แผงนะครับณเมืองนนท์แผงนะครับ สวยๆฮับๆเลยนะครับณเมืองนนท์กระถางนี้นะครับ หนึ่งพัน สองร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทพอนะครับไม้แยกหน่อนะครับ ต่อไปก็เป็นลูกไม้บางแก้วธาตุบางแก้วนะครับลูกไม้ธาตุบางแก้วต้นนี้เหมือนมากใช่ไหม เหมือนธาตุบางแก้ว หรือว่าอาจจะสวยกว่านะครับ ต่างกันกับธาตุบางแก้วตรงไหนใช่ไหมตรงหางเขาจะแหลมนะครับ สวยมากครับแดงแป๊ดเลยนะครับ แดงแป๊ดๆเลยนะครับต้นนี้ สองร้อย บาทพอนะครับ สองร้อย บาทรวมส่งนะครับ ลูกไม้ธาตุบางแก้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นสีกาญจนาภิเษกนะครับ สีกาญจนาภิเษกแยกหน่อนะครับ กระถางนี้สวยๆเลยนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทพอนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ต่อไปก็จะเป็น นางกิรินีเทวีนะครับ ไม้แยกหน่อนะครับนางกิรินีเทวีนะครับโอ้ต้นใหญ่ต้นโตมากเลยนะครับ พอแยกตอนเขาโตนี่เขาก็ ไม้แยกหน่อจะสูงนะครับ สูงมากครับต้นนี้ ห้าร้อยห้าสิบ บาทครับ รวมส่งนะครับห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ต่อไปก็จะเป็นโอ้ยต้นนี้ โอ้ย โอ้ยโอ้ย นางวิชุดานะครับ นางวิชุดาสวยๆนะครับดูสิครับ โอ้หันกันอีลงตุงนาง นางวิชุดากระถางนี้ครับ โอ้ต้น โตไม่ไม่แพ้กันเลยสูงเท่ากันเลยครับกับนางกิรินีต้นนี้นะครับ โอ้ ดูสีเขาจัดจ้านมากนะครับสำหรับนางวิชุดากระถางนี้นะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่ากันนะครับห้าร้อยห้าสิบบาท สีแดงแป๊ดเลยนะครับห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อไปก็จะเป็น รวยล้นฟ้ารวยล้นฟ้า รวยไม่มีที่สิ้นสุดนะครับรวยอีหลีครับตัวนี้ ไม้ตัวนี้ต้นนี้ผมปลูกมาหลายปีแล้วนะครับอุ้ยไม่ใช่หลายปีครับปีกว่าแล้วนะครับ ยุบไปโผล่มายุบไปโผล่มานะครับตอนนี้เขาก็มาอย่างงามเลยครับ กัดสีมาแดงแป๊ดเลยนะครับผมดูสิครับหลอดใหม่โอ้ย ไม่อยากซีวอลเลย กระถางนี้ก็ หกร้อยห้าสิบบาทนะครับโอ้ย ค่าส่งไม่ต้องพูดถึงนะเนี่ย ต้นใหญ่มากครับหกร้อยห้าสิบบาทครับ เอาไปผ่าได้เลยสำหรับคนที่ต้องการเพิ่มจำนวนนะครับ หกร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อไปก็จะเป็น เพชรเจ็ดสีนะครับเพชรเจ็ดสี เพชรเจ็ดสีนะครับตอนนี้มันมีแค่สองสีนะครับ สองสีต้นใหญ่ๆโตๆเลยนะครับ แถมลูกให้ ไปป้ายด้วยนะครับผม มีลูกด้วยนะครับ กระถางนี้เอาไปเลยครับ เอาไปผ่าทำจำนวนได้เลยครับ เพชรเจ็ดสีกระถางนี้นะครับโอ้สูงมากครับเลยเข่านะครับ หกร้อยห้าสิบบาทพอนะครับหกร้อยห้าสิบบาท แถมลูกด่างๆด้วยนะครับผม แถมลูกด่างๆนะครับ เพชรเจ็ดสีนะครับ ต่อไปก็จะเป็น ชมพูทวีป กระถางกระถางใหญ่นะครับ กระถางนี้ก็ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะครับชมพูทวีป ต่อไปก็จะเป็นทางด้าน นี่ครับ นารีบุรพานะครับ นารีบุรพาไม้แยกหน่อนะครับ ป้ายสวยๆฮับๆเลยนะครับ แม่เขามาดีครับต้นนี้ ลูกเขานี้ฮับทุกต้นครับ สูงมากครับต้นนี้โอ้โหเลยเข่าเลยครับต้นนี้ หกร้อยเก้าสิบบาทนะครับหกร้อยเก้าสิบบาทพอนะครับ นารีบุรพาป้ายฮับฮับนะครับ หกร้อยห้าสิบบาทครับ ครับอย่าลืมนะครับสนใจต้นไหนก็ โทรมาทักทายกันได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า สอง หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า สอง หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า นะครับ ครูอ้อยนะครับ หรือว่าจะแอดไลน์มามาดูมาชมก่อนก็ได้นะครับก่อนตัดสินใจนะครับ สำหรับท่านใดที่ยังไม่สะดวกโอนนะครับเราก็ยินดีรับปลายทางด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกๆการรับชมด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ